มาใหม่ <laughs> มาใหม่นะคะ วันนี้หมดเร็วแม่ควานจะไปพักผ่อน จะได้ไปพักผ่อนค่ะ ใช่ค่ะ พี่ใหม่นะคะ ก็มาใหม่เนาะ เมื่อกี้เน็ตหลุดไปนะคะ เดี๋ยวขออ่าผ่าแตงโมนะคะ แล้วก็ป้อนน้องฝ้ายนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะ ไปพักผ่อนนะคะ ก็ยังมีงานอีกเยอะนะคะ พรุ่งนี้ก็ ต้องไปเตรียมงานนะคะ ดูแล เรื่องผู้สูงอายุอีกนะคะ ก็เลย ต้องบอกว่าพรุ่งนี้อาจจะได้หยุดนะคะ อาจจะหยุดอีกวันเนาะนะคะ เพราะว่า แม่ควานก็นะคะ คือต้องยอมรับว่าว่าล้านะคะ ว่า คือล้านะคะ ก็ตัดหญ้าทุกวันด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ นั่งช้างทุกวันนะคะ มันก็ปวดเมื่อยนะคะ มันก็ล้านะคะ ตัดหญ้านะคะ เราไม่ได้ตัดเอ่อหญ้า วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ไม่ได้ตัด รถเข็นสองรถเข็นเนาะ แต่เราตัดเป็นคันรถกระบะเลยนะคะ เพราะว่าหญ้ามันอยู่ไกลนะ ก็ต้องเอาให้คุ้มกับน้ำมันรถที่ไปตัดในแต่ละครั้งเนาะ ถ้าตัดมานิดเดียวนะคะ มันก็ไม่คุ้มกับ น้ำมันรถระยะทางที่เราไปตัดนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ก็เลยต้องตัดมานะ ให้ให้เต็มคันรถนะคะ ก็มันค่อนข้างที่จะล้านะคะ ก็จะผ่าแตงโมนะคะ ให้น้องฝ้ายก่อน สักครู่นะคะ ก็จะได้ไปทำกับข้าวนะคะ แล้วก็จะได้พักผ่อนนะคะ ไปตัดคนเดียวเหรอคะวันนี้ ไปตัดกับพ่อควานค่ะ พี่ใหม่ถ้าไปตัดคนเดียวนะคะ นะคะแม่ควานคงไม่ไหวเนาะ ก็สงสารพ่อควานเหมือนกันนะคะ พ่อควานก็ต้องตัดหญ้าช้างที่ ที่นู่นด้วยนะคะ ที่ที่บ้านศาลาเนาะ ที่บ้านสายฝนเนาะ แต่ทางนู้นก็จะมีพ่อควานช่วยกัน สามสี่ คนนะคะ ช่วยกันตัด มันก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะคะ หนึ่งรถนะคะ แต่ ของน้องฝ้ายแม่ควานตัดหนึ่งคันรถตัดสองคนเนาะ พ่อควานเป็นคนตัดนะคะ แม่ควานก็แบกนะคะ ขึ้นรถนะคะ เก็บ มันจะหนักตรงที่มันมีเครือ เครือไส้ไก่เนาะที่มันจะต้องใช้แรงดึงนะคะ มันจะต้องออกแรงดึงในการเกร็งหน้าท้องนะ <laughs> ก็คือปวดมากนะคะตอนนี้นะคะช่วงเช้าเดี๋ยวจะให้คุณยายนวดให้นะคะก็คือหน้าท้องมันมันมันแข็งนะคะเพราะเรา ต้องบอกว่าอะไร ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในการดึงแล้วก็ยกของหนักนะคะ เอามาอีกแล้ว <laughs> เน็ตหลุดใช่ค่ะหายไปเลยนะคะ ก็ยังป้อนให้คุณแม่ เอฟ ซี ดูไม่เสร็จเลยนะคะว่าช้างได้ทานจริงหรือเปล่าเนาะ เพราะเรานะคะ ทุกคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี อุดหนุนมานะคะจะต้องตกถึงช้างช้างจะต้องได้ทานให้เต็มอิ่มนะสังเกตแค่ท้องก็พอนะคะดูที่ท้องของน้องฝ้ายก็พอนะคุณพี่นันเนาะนะ <laughs> ว่า ความเหนื่อยล้านะคะที่เราแลกมานะคะกับ ความอ้วนของเขานะคะ ต้องต้อง <laughs> ต้องยอมนะคะถึงมันจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าเวลาเราเห็นสุขภาพร่างกายเขาเนาะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะอ้วนจ้ำม่ำแบบนี้เนาะนะคะก็ต้องบอกว่า เราก็ทิ้งเขาไม่ได้แหละนะ รักแม่นันที่สุดเลยค่ะเมตตาน้องฝ้าย <laughs> และน้องใบบัวนะคะใช่ค่ะพี่นันนะคะ <laughs> ท่านเมตตานะคะใจดีมากๆเลยนะท่านเป็นสะพานบุญนะคะให้ช่องช้างหลายๆเชือกเลยนะคะขอบพระคุณเดี๋ยวแม่ควานเอาแตงโมไปเทให้น้องฝ้ายอีกก่อนนะคะ ก็นะคะ <laughs> ต้องยอมรับเนาะในแต่ละวันนะคะสภาพเนาะจนแบบหน้าตาแม่ควานนะคะโอ้ตอนนี้แบบ สีสีสีผิวนะคะใบหน้าแม่ควานนะคะเหมือนผิวของน้องฝ้ายเลยนะคะสีเดียวกันเลยตอนนี้ ก็ตากแดดนะคะตากแดดตัดหญ้านะคะขี่ช้างนะคะ มันก็อยู่กับฝุ่นกับอะไรเนาะนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ควานไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องนั้นเนาะขอแค่ให้ช้างได้กินอิ่มก็พอแล้วนะคะ <laughs> ดูนะคะแววตาของเขา ป้ายอะไรติดหน้า ไก่เยอะมากเลยไก่แย่งทาน นี่นะคะ ไก่เต็มไปหมดเลย <laughs> น้องแตงโมน้องฝ้ายน้องใบบัว ที่เข้าทุกวันค่ะ ก็ขอบพระคุณแม่นั้นมากๆเลยนะคะ ที่ท่านรักแล้วก็เมตตาช้างตกงานเนาะนะคะ ก็ถ้าไม่มีคุณแม่นะคะ ก็ต้องบอกว่า คงได้นั่งหงอยเหงากันจนถึงมืดค่ำเนาะนะก็คือแม่ควานเอ่อนั่งรอเอ่อคุณแม่ เอฟ ซี เข้ามานะคะนานนะคะ และช่องที่ยังไม่มีแม่ๆติดตามไปช่วยค่ะ ก็ขอบพระคุณพี่นันมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเนาะช่วยช่องช้างทุกช่องจริงๆนะคะ เดี๋ยวไล่ไก่ให้น้องฝ้ายก่อน ไก่แย่งกินแตงโม นะแตงโมเหลืองอลามเต็มกะละมังเลยตอนนี้ ก็แตงโมก็ต้องผ่านะคะ ถ้าถ้าไม่ผ่าเนาะมันจะเป็นลูกเขาก็ต้องมาเหยียบ เป็นชิ้นๆอีกนะคะ มันก็จะทำให้ทานยากนะคะ ก็ผ่าเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ เข้าปากแล้วก็เคี้ยวกรุบๆเลยนะคะ หยิบได้ไหมฝ้าย <laughs> เขาก็จะไล่ไก่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าไก่เอ่อรอจิกแตงโมของเขานะคะ บางช่องไม่มีคนดูเลยค่ะแม่ใหม่ นะคะ ก็บางช่องก็เพิ่งเปิดใหม่นะ เหมือนตอนแม่ควานแรกๆนะคะ กว่าจะได้มารู้จักคุณแม่ เอฟ ซี เนาะ นะก็ต้องบอกว่า สู้กันนะคะทรหดมากนะคะ อ่า บางช่องที่เปิดใหม่ๆเนาะก็ลำบากนะคะไฟอะไรก็ไม่มีอย่างน้องฝ้ายนะต้องยอมรับเลยนะคะแม่ใหม่อยู่กับน้องฝ้ายนะมาตั้งแต่แรกๆที่เปิดช่องนะคะ เราใช้ไฟฉายอันเดียวนะคะในการส่องไลฟ์เนาะเพราะว่าเราไลฟ์ช่วงกลางวันไม่ได้นะคะกลางวันนะคะอ่าแดดมันร้อนนะคะสงสารช้างนะคะบางวันนะคะแม่ควานก็ขึ้นไปไลฟ์บนป่านะคะบนโคกก็แบกอาหารขึ้นไปนะคะหาช้างนะคะโอ้ทรหดมากนะคะตอนที่ทำช่องใหม่ๆตอนที่มาช่วยเขาแรกๆเลยก็ว่าได้นะคะเพราะเราไม่มีหญ้าให้เขาเลยนะคะ น้องฝ้ายแสนรู้จริงๆเห็นยกเท้าขึ้นเพื่อให้แม่ควานเอาโซ่คล้องขาเพจน้องฝ้ายใช่ค่ะก็ แม่ใหม่นะคะเขาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือว่า มันต้องใช้คำพูดว่าเขารักเรานะคะ เขาทำตามที่เราสั่งแสดงว่าช้างเขารักเรานะคะก็แม่ควานก็พูดตามบรรพบุรุษที่ สืบ ต่อกันมานะคะ แม่ควานอย่าให้กินแตงโมเยอะเดี๋ยวท้องเสียวันนี้กินกี่ลูกอ๋อนะคะก็คุณแม่ เอฟ ซี นะคะคุณแม่วาสนานะคะแม่ควานจะขอชี้แจงแบบนี้เนาะนะคะ คือคือการทานแตงโมทานอ่ามะม่วงนะคะ ก็คือเรานะคะใช้ดุลพินิจพิจารณาแล้วนะคะช้างแต่ละเชือกนะคะระบบ ระบบในร่างกายของเขาไม่เหมือนกันนะคะคุณแม่วาสนาเนาะ บางเชือกระบบลำไส้คือท้องเขาดีนะคะต่อให้ทานเยอะเขาจะไม่เป็นไรนะคะแต่บางเชือกทานแค่นิดเดียวนะคะทานแค่สี่ห้าลูกนะคะก็สามารถท้องเสียได้แล้ว แม่ควานขอชี้แจงว่านะคะ สภาพร่างกายของน้องฝ้ายนะคะเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะและเขาระบบ ท้องเขานะดีนะคะเพราะว่า แม่ควานก็เลี้ยงแล้วก็ไลฟ์สดช่วยเขามาก็หลายเดือนแล้วนะคะเลี้ยงด้วยตัวเองด้วยนะคะ ก็ทานมะม่วงก็หมดเป็นลังนะคะหลายลังนะคะก็ไม่มีท้องเสียนะทานแตงโมแต่เราก็ไม่ได้ให้ทานแตงโมในทุกวันเนาะเราก็จะเว้นระยะบ้างเนาะอย่างเช่น เอ่อสองสามวันนี้มีแตงโมนะคะพอสองสามวันหลังก็จะไม่มีนะคะก็ก็จะ ก็จะแบ่งแบบนี้นะคะคุณแม่วาสนาเนาะ เมื่อเช้ารอแม่นั้นไม่เห็นสงสัยติดธุระแน่เลยนะคะ พอได้นำพาผู้ใจบุญไปช่วยได้ดีใจเหมือนเจ้าของช้างเองเลยค่ะ <laughs> ก็นะคะคุณแม่วาสนาเนาะนะคะ ช้างเชือกไม่ไม่ นะคะแม่ควานอันนี้แม่ควานทราบดีนะคะแม่แม่ควานทราบอยู่แล้วเนาะช้างทานแตงโมทานข้าวโพดทานฟักทองฟักทองดิบหรือมันดิบนะคะไม่ไม่ได้เยอะนะคะจะต้องนำไปแปรรูปให้สุกก่อนนะคะ แต่แตงโมนะคะเราจำกัดปริมาณอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าทานหมดเป็นตันอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะนะคะท้องเสียเนาะนะคะแต่นี่มีแค่ประมาณสิบลูกได้นะคะสิบลูกได้นะคะ ก็ก็ไม่ถือว่าเยอะใน น้ำหนักตัวของช้างที่ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้เนาะนะคะก็คืออีกอย่างเขามีระบบ ลำไส้ที่ดีนะคะแม่ควานเคยให้ทานแตงโมเป็นลังสองลังนะคะทานส้มหมดเป็นลังนะคะ ก็ก็ไม่มี การท้องเสียเนาะ สาเหตุที่อาจจะลำไส้เขาดีนะคะหนึ่ง คือเขาได้ไปทานเปลือกไม้รากไม้แล้วก็เครือไม้ที่เป็นสมุนไพรที่ป่าประจำทุกวันนะคะคุณแม่วาสนาเนาะนะคะสองก็คือ เขาก็ทานหญ้านะคะในปริมาณที่เยอะกว่าอาหารช้างออนไลน์แบบนี้นะคะอยู่แล้วเนาะจึงทำให้ มูลของเขานะที่มองเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะก็ปกติทุกวันนะคะไม่มีท้องเสียนะคะไม่ ตั้งแต่อยู่กับแม่ควานมานะคะยังไม่มีอาการท้องเสียแต่อย่างใดเนาะนะคุณแม่ เอฟ ซี หลายท่านที่อยู่ด้วยกันมานะคะที่ดูแลด้วยกันมาเนาะต้องใช้คำนี้เนาะเพราะเราก็แม่ควานนะคะใช้กายนะคะใช้แรงกายนะคะในการดูแลคุณแม่ เอฟ ซี นะคะก็ใช้ แรงทรัพย์นะคะในการช่วยสนับสนุนอาหารก็ถือว่าเราได้ช่วยดูแลซึ่งกันและกันนะคะณจุดนี้เนาะลำพังแม่ควานก็คงจะดูแลไม่ไหวถ้าไม่มี มือของคุณแม่ เอฟ ซี นะคะความเมตตาของคุณแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาช่วยนะคะทำให้เขาอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้เนาะที่อยู่ด้วยกันมาดูไลฟ์ด้วยกันมานะคะแล้วก็เข้าติดตามคอมเมนต์อุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ ด้วยกันมาตั้งแต่ รับน้องฝ้ายมาใหม่ๆนะคะก็น้องฝ้ายยังไม่มีอาการที่จะว่าท้องเสียหรือไม่สบายแต่อย่างใดเนาะนะคะก็ถามคุณแม่ เอฟ ซี นะคะใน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 ช่องได้เลยนะคะลองถามคอมเมนต์ได้เนาะท่านก็อยู่กับเรามานะคะก็บางท่านก็อยู่ตั้งแต่ไลฟ์แรกๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอาการใดๆนะคะเนื่องจากว่าสมุนไพรที่ป่าช่วยได้เนาะนะคะการที่เขาไปอยู่ที่ป่านะคะนี่คือการที่เขาได้รักษาตัวเองด้วยนะคะเขาอยู่กับธรรมชาติเนาะนะคะทุกวันนะคะก็จะพาเขาไปทุกวันนะคะ ก็จะมีก็แค่บาดแผลนะคะเอ่อที่เอ่อเป็นฝีนะคะ เกลือดำหมดหรือยังคะยังเลยค่ะก็ต้มให้เขาทานนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้มแล้วก็จะอ่าลงในเพจให้ชมเรื่อยๆนะคะแม่ใหม่เนาะ ต้มแล้วก็จะเอาลงในเพจให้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 ชมเรื่อยๆนะคะว่าเขาทานเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะก็ให้ทานทั้งเกลือดำด้วยนะคะขนมนะคะก็ทาน อ่าก็ทานบ้างนะคะก็ทาน ต้องยอมรับว่าท้องน้องฝ้ายดีนะคะแม่ควานยัง ยอมรับอยู่นะคะว่าแล้วก็แม่ควานสอบถามจากคุณอาแล้วด้วยนะคะเขา เขาเขาเคยท้องเสียจนขาแข็งอยู่นะคะมันก็มีบ้างเนาะ ปีหนึ่งปีหนึ่งที่ช้างจะถ่ายท้องนะคะแต่มันก็ไม่ได้เป็นบ่อยนะคะก็ไม่ใช่ว่าอาการนี้จะเป็นบ่อยเนาะ แต่ถ้าช้างบางเชือกที่สุขภาพร่างกายอ่อนแอเนาะเขาทานแตงโมกับมะม่วงไป แค่สองกะละมังแค่นี้นะคะเห็นเลยนะคะรู้เลยนะคะ พรุ่งนี้เช้ามานะถ่ายท้องประมาณนี้เนาะแต่น้องฝ้ายก็ ต้องยอมรับว่าท้องเขาดีมากนะคะทานผลไม้นู่นนี่นั่นได้ทุกอย่างขนมอะไรทานได้หมดนะนำเกลือแช่น้ำเอาน้ำใสๆให้น้องฝ้ายทานนะคะ ได้ค่ะแม่ใหม่นะคะได้ค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะแช่ไว้เนาะนะคะก็ตอนแรกนะคะแม่ควานไม่รู้ว่าแช่แล้วมันจะละลายในตัวเนาะแม่ควานก็ต้มนะคะแล้วก็คนคนคนนะคะมันก็จะออกเป็นสีดำเนาะเกลือดำนะคะเกลือดำหิมาลัยนะคะเกิดมาก็เพิ่งรู้จักครั้งแรกนี่แหละเพราะคุณแม่ เอฟ ซี นะคะถ้าไม่มีคุณแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้น้องฝ้ายทานนะคะแม่ควานก็คงจะไม่รู้จักเลยเกลือดำมันเป็นแบบไหนนะคะยังไงเนาะก็เพิ่งรู้จักครั้งแรกนี่แหละนะคะ <laughs> ก็จะต้มทานด้วยนะคะต้มทานด้วยนะคะเห็นบอกว่ามีสรรพคุณในการช่วยรักษาสมดุลในร่างกายด้วยเนาะนะคะก็ก็ทานเองด้วยช้างทานด้วยนะคะ <laughs> ได้อานิสงส์นะคะผลบุญจากน้องฝ้ายด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้ขณะนี้อยากให้ไปช่วยพังออมสินทั้งสามเชือกขายมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้สักตะกร้าเลยค่ะ นะคะออมสินอยู่ที่ไหนเนาะนะคะเอ่อช้างที่ชื่อออมสินก็เยอะนะคะแม่ควานก็ค่อนข้างที่จะสับสนเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็มีเยอะนะคะมีหลายช่องนะคะ เราก็นะคะเห็นใจทุกๆช่องแหละนะคะที่เขาตกงานเนาะไม่ว่าแต่ครอบครัวทางบ้านสายฝนเองนะคะก็เช่นเดียวกันเนาะ ก็จะถึงวันเกิดสายฝนนะคะตรงกับวันเข้าพรรษาพอดีด้วยนะคะว่าจะพาน้องฝ้ายไปทานวันเกิดสายฝนนะคะไม่รู้จะ ไปได้หรือเปล่ายังไงหรือเปล่านะคะก็รอดูเหมือนกันนะคะ แม่นันขอตัวไปดูพังออมสินก่อนนะคะได้ค่ะแม่นันยินดีนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ท่านแวะเวียนเข้ามาหาน้องฝ้ายนะคะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะที่รักแล้วก็เมตตาเขานะคะ ก็ขอให้นะคะแม่นันนะคะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะศรีสะเกษ เป็นยังไงนะคะโควิดนะคะก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะแม่นันเนาะสุรินทร์เรานะคะสีแดงแล้วนะคะแม่นันนะคะก็มาสุรินทร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะอดทนไว้ก่อนเนาะนะคะก็ ขอให้บารมีน้องฝ้ายเนาะนะคะปกปักรักษาคุ้มครองแม่นันด้วยนะคะ วันที่ไปอาบน้ำบ้านน้องสายฝนมีอาการอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีเลยค่ะเพราะว่า ช้างเชือกอื่นไม่อยู่บ้านนะคะพี่ใหม่ แม่ทองใบ แม่กำละแม่ทองใบแม่ผักบุ้ง สายฝนอยู่ข้างบนบ้านอ่าอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่มีอาการเพราะว่าช้างช้างไม่ได้อยู่หลายเชือกนะคะน่าจะอยู่แค่แม่แม่กำไรเชือกเดียวนะคะก็เลยเราก็ไม่รู้ว่า มีอาการอะไรไม่มีนะคะไม่มีแต่เขาแสดงอาการกับช้างอีกเชือกหนึ่งที่อยู่ตรงข้าม ที่อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ควานค่ะที่เป็นช้างของเอ่อโครงการเอลเฟกนะคะของคุณแม่แสงเดือนนะคะที่เขา เข้าโครงการนะคะเชือกนั้นนะคะรู้สึกว่าเขาจะมีอาการ อยู่นะคะก็แม่ควานก็ระมัดระวังที่สุดนะคะแต่น้องกาละแมนะคะใบบัวนี่ก็ อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่แน่เนาะนะคะคือเรายังไม่เคยพาเข้าไปอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันนะคะก็คือยังไม่รู้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะศรีสะเกษก็ต้องระวังมากเหมือนกันค่ะนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะแม่นันเนาะพบกันใหม่เนาะในไลฟ์ในไลฟ์หน้านะคะแม่นันเนาะนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะก็ ท่านนะคะเมตตาช้างทุกช่องทุกเชือกจริงๆท่านช่วยทุกเชือกจริงๆนะคะที่ ชาวช้างนะคะควานช้างตกงานหลายๆเชือกที่อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เนาะนะคะก็ ด้วยความรักความเมตตาที่ท่านมีให้ช้างจริงๆเนาะนะคะก็ถ้า ไม่ไม่มีโควิดแล้วนะคะหมดโควิดก็คงจะได้เจอกันนะคะหรือหรือใครจะได้ไปอยู่ปางหรือที่ไหนก่อนนะคะก็ก็ยังไม่ทราบเนาะนะคะไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะพี่นันเนาะนะคะไม่ไม่รู้เหมือนกันเลยนะคะ ก็มองยังไม่เห็นหนทางที่จะว่า เศรษฐกิจจะดีหรือว่าปางจะเปิดนะคะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แม่ใหม่จะส่งผ้าฝ้ายทอมือให้แม่นันนะคะ รบกวนฝากที่อยู่กับแม่ควานด้วยนะคะอ๋อนะคะ แม่ควานมีที่ที่อยู่ให้ให้ของแม่นันอยู่นะคะ ที่เก็บไว้เมื่อรอบส่งน้ำพริกนะคะ แม่แม่ใหม่นะคะ จะกลับใต้ก็คงอีกนานอ๋อนะคะแม่นันเป็นเป็นสาวใต้นะคะ <laughs> แม่นันเป็นสาวใต้ ก็คงอีกนานนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่อีสานบ้านเราแล้วนะคะ พูดอีสานเป็นหรือเปล่านะคะ แม่นันนะคะ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้านะคะ แม่ไหมจ๋านะคะ แม่ไหมท่านใจดีมากๆนะคะ ใจดีมากๆเลยนะคะแม่นัน เราต้องยอมรับว่า น้องฝ้ายนะคะ เป็นสื่อกลางนะคะที่ทำให้คุณแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะ ได้เข้ามารู้จักนะคะ สร้างเหตุที่ดีนะคะให้กันและกันเนาะนะคะ แล้วก็ ผลของเหตุนะคะที่สร้าง เหตุที่ดีนั้นนะคะ ก็ส่งผลให้คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ได้เจอสิ่งดีๆเนาะ สาวนครศรีธรรมราชฝ้ายไม่เหยียบนะ ฝ้ายไม่เอาไม่เหยียบ ไม่เหยียบไม่เหยียบ กะละมังมีอยู่ใบเดียวด้วย <laughs> แม่ควานอุตส่าห์เสียสละกะละมังซักผ้านะคะ ใบหนึ่งนะแบบอย่างใหม่ๆเลยนะคะ ตอนแรกไม่ได้อยู่ในสภาพนี้นะคะ <laughs> แม่ควานก็รับเข้ามาใหม่ๆเนาะนะคะ ก็ไม่มีน้ำนะคะ ไม่มีน้ำเอ่อให้เขาทานเขาทานอ่าแบบคาบสายยางไม่เป็นนะคะ เขาก็จะต้องเอางวงตักนะคะรองน้ำนะคะ แล้วก็กินทีละตักทีละตัก แม่ควานก็เลยแล้วน้ำบ้านเรานะคะ มันไหลช้าเนาะแม่ควานก็เลยเสียสละกะละมังนะคะ ให้ให้ให้เขานะทุกวันนี้กะละมังใบใหม่ๆนะคะก็กลายเป็นนะคะ เขาก็เหยียบเนาะ